สวัสดีค่ะ วันนี้ ฮัลโหล คาริ หันมาหาแม่หน่อยเร็ว วันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์ คาริก็ นั่งดูนกไปเรื่อย หันหน้ามาหน่อยลูก เร็วเร็วเร็ว ลูกสาวแม่ น้องส้ม สมศักดิ์ ส้มซ่า ขออภัยนะคะ สั่นนิดนึง นะคะ คาริ ง่วงยังลูกฮะง่วงยัง
แจ็คพอตผ่านคิวรี่อีกครั้ง
ส้มดื้อ สายพันธุ์ส้ม
มีความเสี่ยงถูกแข็งข้อและความลังเลในการทำภารกิจเนื่องจากกลัวศัตรู
ใช่ไหม คาริ
เนื่องจากความไม่รู้ แต่กระนั้น
คาริเพื่อนไปไหน
กองทัพ ป่านี้ก็ยัง
เพื่อนมันนี่ไปไหน
ร่วมกันเดินทัพ ไปจนถึงเดือนหน้า และยึดเมืองมาได้
แยกวงไปแล้วเหรอ
แม้จะเสียเปรียบที่ศัตรูอยู่สูงกว่า
คาร
สิ่งที่ทำให้รวมกันได้
ิ ทำตาโตๆลูก
คือความเป็นผู้นำและจิตใจที่ตัดสินใจในสถานการณ์ที่มองไม่เห็นทาง
ทำตาโตๆลูก อย่าพึ่ง คาริอย่าพึ่งอย่าพึ่งง่วง
ไม่มีโอกาสแม้เพียงนิด และคุณธรรมแห่งอำนาจดังเสียงกระซิบเรื่องการแข็งข้อ
ฮะ อะไร
วิสัยทัศน์ทำให้ภารกิจคงอยู่ผ่านที่รกร้าง 600 ไมล์
จะห้ามนางไม่ได้
และความกล้าหาญ
สักอย่าง
ที่ค้ำยันการบุกผ่านหากระสุนที่เจาะการป้องกันของศัตรู
ไหนไม่ลูก
คุณสมบัติแบบเดียวกันนั้นที่ทำให้อเมริกันได้ชัยชนะเป็นครั้งแรกในแผ่นดินศัตรู
ไม่กลัวแล้วไม่กลัวละ แค่นี้แหละ
เมื่อ 240 ปีก่อน
คาริ
คือสิ่งที่พวกคุณจำเป็นจะต้อง
อ้าว